วิธีขยายลูกค้าแบบไม่ให้ตันนะคะ บางคนเริ่มทำเพจมาสักระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะลูกค้าหรือว่ายอดวิวของเราเนี่ยมันไม่เพิ่มขึ้น แล้วเราจะทำยังไงดีนะคะ วันนี้โค้ชเอสก็มีไอเดียอย่างหนึ่งนะคะ ว่าการที่ลูกค้าเราไม่ขยายขึ้นหรือว่าไม่เพิ่มขึ้นเนี่ย ลองดูคลิปนะคะที่เราทำไว้เนี่ยว่ามีคลิปไหนที่เป็น winner หรือว่าคลิปที่มีคนแชร์เยอะๆนะคะ แล้วก็ให้คุณทำการตลาดมากขึ้น อย่างเช่นอาจจะเอาคอนเทนต์ตรงนั้นเนี่ยนะคะมาทำไลฟ์นะคะ แล้วก็ยิงไปที่หัวข้อเรื่องนั้นเนี่ยอาจจะให้ลงรายละเอียดที่เพิ่มมากขึ้น สองนะคะ นั่นก็คือเราอาจจะเอาโพสต์ตัวนั้นเนี่ยนะคะ มายิง ad ขยายฐานลูกค้าแล้วเลือกตรงที่ว่าเป็นลูกค้าที่ไม่ได้ติดตามเพจนะคะ แบบนั้นก็จะทำให้กลุ่มตรงนี้เนี่ยเรามีคนมองเห็นมากขึ้น เพราะบางครั้งเนี่ยการมองเห็นของ Facebook เองนะตอนนี้ก็มีจำนวนที่น้อยลง แต่ถามว่าต้องใช้จำนวนเงินเยอะมากแค่ไหน เดี๋ยวบางคนก็อาจจะติดว่าเอ้ยยิง ad มันเปลืองหรือเปล่า แล้วมันคุ้มหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยการยิง ad เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ซื้อแต่อย่างน้อยเนี่ยก็จะทำให้เขามองเห็นแล้วรู้ว่าเอ้ยถ้าเรามีปัญหาหรือว่าเขาต้องการที่จะปรึกษาเราเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสที่จะเห็นเรามากขึ้น คุณต้องทำเพจของคุณเนาะให้ดูเป็นมืออาชีพก่อนอันดับแรกทำภาพให้สวยนะคะ แล้วเมื่อเราที่ยิง ad ออกไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้คนนะคะเข้ามามองเห็นมากขึ้น จะทำให้คอนเทนต์ของเราหรือว่าเพจของเรานะคะ ไม่ตายอยู่กับที่หรือว่าตันนะคะ ลองเอาเทคนิควันนี้ดีๆนะคะ นั่นก็คือการโปรโมทด้วยการยิง ad เพิ่มเข้าไปนะคะ เพื่อทำให้เรานะคะ มีคนที่มองเห็นมากขึ้นแล้วก็ไม่ตันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ สามารถติดตามโค้ชเอสได้นะคะ ที่ at mommylovetalk จะมีข้อความดีๆนะคะ ส่งไปหาของคุณนะคะที่ Line แอดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ